ID ของฉันคือดอกไม้พลาสติกทำเป็นเว็บตูนเรื่องนี้มากแล้วนางเอกคือใบเฟิร์นจริงปะเนี่ย
ชอบซีรีส์แล้วเหรอ ตอนเป็นเว็บตูนคือสนุกมากเลยล่ะอยากติดตามต่อเรื่อยๆเลย
ใครรู้บ้างตอนไหนฉายวันไหนฉายหรือยังคะ
อ่านเว็บตูนจบแล้วอยากดูจัง
แอดตอบหน่อย โอ้โหใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ ตอบทีละคำถามเนาะ เว็บตูนเรื่อง ID ของฉันคือดอกไม้พลาสติก ถูกสร้างเป็นซีรีส์โดยคนไทยแล้วจริงค่ะ ซึ่งเวอร์ชันซีรีส์นั้นจะใช้ชื่อว่า Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม และนางเอกกับพระเอกของเรื่องนี้นั่นก็คือ คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและคุณวินเมธวิน แล้วเว็บตูนเรื่องนี้มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้ถูกหยิบยกไปสร้างเป็นเวอร์ชันซีรีส์แล้ว ถ้าใครมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวแล้วก็แสดงว่ายังไม่เคยอ่านเว็บตูนเรื่อง ID ของฉันคือดอกไม้พลาสติก ถ้าถามว่าเว็บตูนเรื่องนี้เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับคนที่ชอบสายโรแมนติกค่ะ อาจไม่ได้หวานอะไรมาตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่ถ้าใครชอบพระเอกออกแนวคึมๆหน่อยก็เว็บตูนเรื่องนี้เลย ในเว็บตูนก็คือพระเอกปากร้ายเวอร์พูดจาแบบไม่ค่อยสนใครสักเท่าไหร่ ต่อให้คนที่เข้ามาหานั้นจะสวยราวกับเทพธิดา ถ้าไม่สนก็คือจบ แต่ถ้าสนใจต่อให้ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง พระเอกของเราก็อยากที่จะคุยแล้วก็ทำความรู้จักด้วย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นในรั้วมหาลัยค่ะคำว่าใหญ่อัปลักษณ์เนี่ยมันแทงใจคังมีแลเหลือเกิน เพราะเกิดมาไม่สวยก็เลยต้องพึ่งมีดหมอ ไปศัลยกรรมกลับมาให้กลายเป็นสาวสวยและเป็นที่ยอมรับของทุกคน แล้วเธอก็หวังว่าจะมีใครสักคนที่มองเห็นถึงความสวยที่แท้จริงของเธอ ความสวยจากข้างในของสาวที่ได้รับฉายาว่าดอกไม้พลาสติก แต่คังมีแรจะได้เจอกับคนที่เฝ้ารอคนนั้นไหมนะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ก็ต้องไปติดตามอ่านเลยใน ID ของฉันคือดอกไม้พลาสติกที่ LINE WEBTOON